สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผม EP นี้เป็นพี่หมีรีวิวไพ่นะจ๊ะสำหรับที่หยิบมารีวิวไพ่เป็นอีกหนึ่งสำรับที่เขาเรียกว่า ตัวไพ่เนี่ยค่อนข้าง abstract นิดนึงนะและส่วนตัวพี่หมีเนี่ยค่อนข้างชอบเลยนะครับนั่นก็คือสำรับที่ชื่อว่า VENN นั่นเองนะผมตัวนี้เป็นของค่ายโมเมนตัมนะจ๊ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ดีไซน์ไพ่แบบเขาเรียกว่าดีไซน์ให้เป็นแบบแนวมินิมอลมินิมอลนิดนึงนะผมด้านหน้ากล่องกันเรามาดูก่อนนะครับผมด้านหน้ากล่องเนี้ยก็คือจะเล่นเป็นไล่สีแดงขาวฟ้านะครับผมไล่แบบนี้เลยนะครับผมด้านข้างจะไม่มีอะไรเรียบๆแบบนี้เลย นะครับด้านหลังก็ยังคงดีไซน์เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับผมตัวนี้เนี่ยของค่ายโมเมนตัมเขาบอกว่าเขาผลิตทั้งหมดแค่ 2,500 สำรับนะครับผมแต่สำรับนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีการ run number นะน้องๆมันจะมีบางสำรับที่ run number บางสำรับที่ไม่ run number นะสำรับนี้คือไม่ run นะครับผมแล้วก็ตรงกล่องก็คือจะไม่มีสแตมป์มาอยู่แล้วนะครับผมอ่ะด้านบนก็จะเขียนว่า VENN แบบนี้เลย นะครับผม ทีนี้มาดูด้านในกันตรงลิ้นกล่องนะจ๊ะลิ้นกล่องก็คือ2ด้านเนี่ยก็คือจะปริ้นเป็นคนละสีนะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงแบบนี้นะครับผมอ่ะมาดูด้านในกัน แน่นอนนะครับอย่างแรกก็คือที่มีขอดูก่อน4ใบนะครับผมที่จะเป็นใบที่แถมมาแน่นอนนะครับ ใบแรกนะครับผมตัวนี้ก็คือจะเขียนว่าเป็นเวน แบบนี้เลยแล้วก็จะเป็นแม่สีเรียงเป็นสีลุ้งแบบนี้เลยนะด้านหลังไพ่จะประมาณนี้นะน้องๆนี่ นะครับผมดูแบบมินิมอลนิดหนึ่งนะแต่ด้านหลังไพ่เนี่ยต้องบอกว่าสำหรับนี้นะ เป็น one way นะครับผมone way คือยังไงเวลาที่น้องเล่นกลเนี่ยสามารถเล่นกลประเภท one way ได้นะก็คือถ้าเราให้คนดูเลือกไพ่ไปเนี่ยเราแค่เซตให้คนดูเนี่ย หลังไพ่เนี่ยเป็นด้านเดียวกันทั้งหมดก่อนสมมติว่าเซตแบบนี้ใช่ไหมปุ๊บพอคนดูเลือกไพ่เสร็จปุ๊บเราบิดทั้งกอง แล้วให้คนดูเสียบเข้ามา อ่ะมันจะมีใบเดียวที่คนดูเลือกจะเป็นแบบนี้ไอ้นี่เขาจะเรียก one way deck นะ ถ้าคนสังเกตจริงๆอ่ะกลมันสามารถเอาไปเล่นกลได้นะน้องๆแต่ถ้าสมมติคนไม่สังเกตก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยกลชุดนี้ทำยังไงนะซึ่งข้อดีมันคือสับกรีดได้หมดเลยนะอันนี้ one way deck นะจ๊ะ2ใบ นะครับแล้วก็อันนี้ตรงนี้เนี่ยต้องบอกสำหรับนี้แปลกนิดนึงนะมันจะไม่มีเป็นโจ๊กเกอร์มาให้นะน้องๆแต่อันนี้ก็จะคือจะเขียนว่า skill dream แล้วก็เป็นความจริงนะReality นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นไพ่โฆษณาของเขานะครับผมก็คือจะเขียนว่า at momentum card แบบนี้นะน้องๆสามารถไปติดตามดูลายสวยๆได้นะถ้าพี่หมีมีลายของเขาเพิ่มเติมพี่หมีจะมารีวิวให้ นะครับ4ใบจะเป็นประมาณนี้เป็นสำหรับที่ไม่มีโจ๊กเกอร์นะบอกก่อนนะอ่ะมาทีนี้มาดู ตรงนี้กันตอน spread จะเป็นประมาณนี้นะน้องๆปุ๊บ หน้าไพ่กันนะครับผมหน้าไพ่เนี่ยโอเค A โพดำนะครับผมก็จะดีไซน์แบบนี้นะครับผมก็คือจะเป็นดีไซน์แบบอารมณ์ประมาณว่าเอาสีแดงสีชมพูเนี่ยกับสีฟ้าเนี่ยมาค่อมตรงกลางกันนะครับผมแบบนี้นะ A โพดำนะครับผมแล้วก็ส่วนเนี่ยมันก็จะมีการเล่นลูกเล่นแบบนี้นะน่าจะเกือบทั้งสำรับเลยนะผมเลข5นะครับผมเลข7นะโพดำจะเป็นเลขคี่หรือเปล่าเลข9นะครับผมแจ็ค Jack Queen King เนี่ยก็ยังคงเป็น standard นะน้องไม่ได้ มีดีไซน์อะไรเพิ่มเติมนะ นอกจากตรงที่จะเป็นไพ่แบบนี้นะ เป็นไพ่หน้าปกตินะ อันนี้ A ถ้าเป็นเลขคี่เนี่ยเขาจะดีไซน์ซ้อนแบบนี้น้องๆเลข5เลข7นะครับ9 Jack Jack ไม่ได้ดีไซน์ซ้อนปกติเลยนะครับผม อันนี้ดอกจิกดอกจิกก็เหมือนกันนะผมจะดีไซน์แค่เฉพาะที่เป็นเลขคี่นะ อันนี้ 9 ดอกจิกนะปึ๊บ7ดอกจิก นะครับผมแล้วก็ 5 ดอกจิกก็จะดีไซน์ประมาณนี้หมดเลยนะครับผม ใส่ถุงมือพี่หมีบอกตรงนะไม่ถนัดนะจับจะลื่นตลอดเลยนะผม A ดอกจิกนะผมเป็น big pip นะแบบนี้ King แต่ดอกสีแดงต้องบอกก่อนนะน้องดอกสีแดงดูซีดกว่าปกตินิดนึงนะน้องถ้าใครชอบดอกไพ่สีแดงที่มันเป็นทรงแบบมนๆหน่อยเนี่ยพี่หมีว่าสำหรับแน่ๆตอบโจทย์นะ แล้วก็ A ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับนี้แล้วก็เดี๋ยวเผื่อน้องคนไหนงงว่าเฮ้ยพี่หมีพูด one way คืออะไรนะอ่ะสมมุติ one way deck เนี่ยเราเซตไพ่ใช่ไหมน้องให้เป็นสีน้ำเงินอ่ะหันหน้าเข้าหาคนดูนะ สมมุติว่าเราให้คนดูเลือกไพ่ใบหนึ่งปุ๊บเสร็จแน่นอนเราไม่รู้อยู่แล้วเป็นเลขอะไรอ่ะสมมติว่าคนดูเลือกเป็นเบอร์แจ็คดอกจิกใช่ไหมตอนเราให้เขาเสียบเนี่ยเขาสื่อไปนี้ถูกไหม ตอนจังหวะที่เขาดูเนี่ยเราก็แค่หมุนกองไพ่แบบนี้ปุ๊บเสร็จแล้วให้เขาเสียบเข้ามาตรงไหนก็ได้เลย เสียบเสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วเราก็สับไพ่ นะครับ เราสับไปเลยอ่ะเสร็จปุ๊บแล้วเราก็แจ้งบอกคนดูว่าเดี๋ยวจะค่อยๆหาไพ่นะผมก็อาจจะเลื่อนมาทีละนิดอ่ะเลื่อนมาหา เราหาอะไรเราหาสีหลังไพ่เนี่ยที่มัน ตัดตรงกันข้ามนะ เดี๋ยวน้องก็เจอเองที่เป็นแจ็คดอกจิกนะเนี่ยเราแกล้งหามาแบบเฮ้ย ผมสัมผัสได้ว่ามันน่าจะอยู่กลางกองเดี๋ยวก่อนนะดูไปดูมาพี่หมีก็จะเบลอร์เองนะ ชึบ อ่ะนี่เห็นไหมจะเป็นใบนี้แล้วแกล้งเลื่อนผ่านก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ผมคิดว่านี่เป็นใบนี้นะโอเคเรามาดูกันอันนี้ไพ่ที่คุณเลือกเบอร์อะไรครับเขาบอกแจ็คดอกจิกมาเนี่ยแจ็คดอกจิกอ่ะไอ้นี่คือการเล่นกลแบบ one way deck แบบเร็วๆน้องๆ เพราะฉะนั้นสำหรับ VENN ก็จะตอบโจทย์เรื่องนี้นะ แต่ถ้าคนไหนไม่ชอบสำหรับที่เป็น one way deck เนี่ย VENN ก็จะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับผม EP นี้รีวิวไพ่สำหรับ VENN ก็ประมาณนี้นะจ๊ะน้องๆ ถ้าใครชอบการรีวิวไพ่แบบนี้นะครับ อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพี่หมีด้วยนะครับผมแล้วก็ EP หน้าเดี๋ยวพี่หมีจะรีวิวสำหรับไหนเนี่ยหรืออยากให้พี่หมีรีวิวสำหรับไหนเนี่ยสามารถพิมพ์บอกพี่หมีไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมฝึกกันไงเยอะนะจ๊ะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ